สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา อธิบายเพิ่มเติมเรื่อง เทคนิคการจำแนกพระเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ ออกจากพระ งานฝีมือพวกเนื้อพลาสติกนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะ สำคัญให้ดูที่ผมตั้งไว้ก็คือหลัก 3+2 นะครับ หลัก 3+2 นี้คือ ประกอบด้วย 3 ลักษณะของการงอก และก็ 2 ลักษณะที่ปรากฏต่อเนื่องจากนั้นนะครับ อันที่ 1 ก็คือที่ผมวงไว้นะครับคือการงอกของพวกปูน ปูนที่ผมเรียกว่าปูนสุกนะครับ เป็นพวกแคลเซียม ไบคาร์บอเนตนะฮะ แล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็นการงอกของปูนแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ จะอยู่บนที่สูงนะฮะ อันที่3เนี่ยจะเป็นลักษณะการงอกของน้ำมัน นะครับ น้ำมันที่ผสมลงไปใน พวก วัสดุที่ใช้ทำพระครับ แล้วก็นั่นคือหลัก3นะฮะ ที่หลัก3ตั้งต้นนะฮะ แล้วก็บวก2ก็คือ ลักษณะของความเหี่ยวที่ปรากฏขึ้นนะครับ เนี่ยความเหี่ยวที่ปรากฏขึ้น ในพื้นที่การงอกเนี่ยฮะ จริงๆมันก็ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดจะเหี่ยวหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าผมวงว่าที่เหี่ยวชัดๆเนี่ย เห็นได้ด้วยตาเปล่าชัดๆเนี่ยตรงไหนบ้าง แต่จะวงตรงไหนก็ถูกหมดแหละครับ แต่ว่าเราเข้าใจตามที่เราวงหรือไม่ นั่นคือประเด็นสำคัญนะครับ แล้วก็ ลักษณะที่5ก็คือความพรุน ความพรุนของเนื้อ คือในเนื้อเนี่ยจะเป็นพรุนอย่างเช่นทุกตรงไหนก็พรุนนะ ตรงนี้ก็พรุนเห็นไหมครับ ทุกจุดพรุนหมดเลยนะครับ แต่ว่า พรุนแล้วเรารู้และเข้าใจตามนั้นหรือไม่ นั่นคือสาระสำคัญของคำว่าหลักของ 3+2 ในการจำแนก พระเนื้อผงปูนแท้ๆนะครับ ออกจากพระงานฝีมือนะครับ ผมจะลองให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นว่า มีลูกศิษย์บางคนก็ส่งรูปมาให้ดูนะครับ แล้วก็วงใหญ่ซะจนไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะ จริงๆเราต้องวงเล็ก เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนนะฮะ ว่าลักษณะของการที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเป็นยังไง ผมก็จะบอกว่า ให้ถ่ายรูปมาใหม่นะฮะ แล้วก็วงชี้จุดให้ชัดนะครับ อย่างเช่นคำว่าการงอกของ ปูนสุกเนี่ยครับ มันจะอยู่ในที่ต่ำใช่ไหมครับเนี่ยอยู่อย่างนี้นะฮะ ก็ชี้จุดลงไปเลยว่าอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ หรือว่า ชี้จุดในที่สูงๆนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับนะตรงนี้ครับนะบริเวณนี้ นะฮะ หรือว่า จะมี ลักษณะ อะไรที่ชัดเจนมันก็จะมองเห็นนะฮะ นี่คือลักษณะของเม็ด ปูนดิบที่งอกขึ้นมานะครับ แล้วก็ บางคนก็จะสนใจเรื่องพิมพ์นะฮะนี่ผมขอข้ามไปก่อนแล้วกันว่าบางทีก็พิมพ์ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วการมองพิมพ์เนี่ย หรือพุทธศิลป์เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจพื้นฐาน แล้วก็การพัฒนาการของความ การกร่อนการงอกประกอบด้วยนะฮะเพราะว่าลักษณะการกร่อนและการงอกเนี่ยจะรบกวน ลักษณะที่เราจะพิจารณาพิมพ์นะครับ นะฮะ กลับมาเรื่องของลักษณะเนื้อนะครับอันนี้ก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งในองค์พระที่สามารถจะดูได้โดยง่ายนี่พระองค์นี้ก็อายุไม่มากนักนะครับ ก็จะยังเห็นการงอกได้ครบนะครับตั้งหลัก3+2นะครับ1นะครับคือลักษณะของปูนสุกนะฮะ2ลักษณะของปูนดิบนะฮะจริงๆเป็นเม็ดๆเล็กๆอย่างนี้ครับเม็ดเล็กๆที่ตามจุดนะฮะเป็นลักษณะของปูนดิบนะฮะ3ก็คือลักษณะของน้ำมันนะฮะจริงๆวงอย่างเงี้ยมันครอบหมดทุกอย่างนะ สำคัญว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะฮะ อันนี้คือตัวสาระสำคัญของมันนะครับ แล้วก็ผมก็จะพยายามวงให้ดูนะฮะว่า ลักษณะที่เราต้องเห็นจริงๆเนี่ย คืออย่างไรนะครับมันต้องเห็นตั้งเต็มทั้งพื้นที่ด้วยกันทั้งหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาของการสื่อสารถ้าเรามีรูปไม่ชัดนะครับหรือว่ามีลักษณะที่ ไม่เข้าใจนะครับ ก็จะทำให้เรางงได้นะครับเนี่ยผมรูปนี้ผมส่งให้ดูนักเรียนหลายท่านดูบ่อยครับใครที่ถามมาผมจะส่งรูปนี้ให้ดูว่า ผิวเปลือกหอยเนี่ยจะมีลักษณะการงอก3+2ใช่ไหมฮะเห็นชัดเจนไหมฮะ แล้วก็ในผิวพระสมเด็จก็จะมีลักษณะ3+2เหมือนกันแบบนี้นะครับเนี่ยฮะเปรียบเทียบลักษณะคล้ายๆกัน แล้วก็ในกรณีนี้นี่เป็นของพระบางขุนพรหมนะครับเห็นไหมเนื้อเขาถูกล้างมาแต่ว่าน้ำมันตังอิ้วขึ้นชัดเจนนะฮะสีเหลืองชัดเจนนะฮะ แล้วก็มี ถ้าจะพูดถึงจุดของการงอกเนื้อ ปูนดิบนะครับอาจจะดูไม่ชัดนักนะเพราะว่าลักษณะ ของเนื้อขององค์นี้เนี่ยค่อนข้างจะแก่ไปทางปูนสุกใช่ไหมฮะพอแก่ปูนสุกปั๊บลักษณะที่งอกมากที่สุดก็คือปูนสุกแล้วก็มี น้ำมันตังอิ้วนะครับน้ำมันตังอิ้วนี่ก็จะ มีเข้ามาลักษณะเยอะแยะมากมายแบบนี้นะครับ แล้วก็พอซูมเข้าไปในบางบริเวณก็จะเห็นภาพตัวนี้ชัดเจนครับนี่ฮะตอนนี้ตรงนี้เราจะเริ่มเห็นปูนดิบชัดใช่ไหมฮะเป็นเม็ดใสๆเนี่ยฮะที่ขึ้นมาเนี่ยฮะ แล้วก็มีตังอิ้วเก่านะฮะขึ้นสีแดงๆนะครับ ขึ้นสีแดงๆใช่ไหมฮะนี่ตังอิ้วเก่านะฮะพวกตังอิ้วใหม่ที่ขึ้นมาใหม่ๆก็จะเป็นฉ่ำๆรอบๆเนี่ยฮะรอบๆบริเวณเนี้ยฮะบริเวณผมก็อยากให้ดูนิดนึงนะครับในบริเวณเนี้ยครับบริเวณเนี้ยจะเห็นว่ามี ความ ความใสๆของปูนดิบนะครับ แล้วก็ความฉ่ำๆของน้ำมันที่ขึ้นมาใหม่นะครับพวกขึ้นมาเก่ามันจะสีเข้มนะฮะพวกขึ้นมาใหม่ก็จะสีจางๆแบบนี้ครับ แล้วก็มีความนวลอยู่บริเวณรอบๆนี้นะฮะเวลาดูเราจะเห็นอย่างเงี้ยครับ เวลาเราชี้จุดไปถ้าเราใช้ลูกศรใหญ่เกินไปก็จะเห็นทุกอย่างในลูกศรนั้น ซึ่งเราจะงงว่าตกลงเราเห็นอะไรกันแน่ นี่คือประเด็นปัญหาใหญ่ของการวงสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับ แต่เมื่อเข้าใจแล้วก็พอจะไม่มีปัญหาแล้วครับ ขยับไปได้เรื่อยๆ อันนี้คือด้านข้างของ พระสมเด็จบางขุนพรหมองค์ตะกี้เนี่ยครับ จะเห็นลักษณะการงอกของน้ำมันตังอิ้วนะครับ ซึ่งมีความหลากหลายนะฮะ หลากสีมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่นอกเข้าไป เก่าที่สุดไปหาใหม่ที่สุดนะ สีก็จะจางเข้มๆจางๆไปเรื่อยๆนะฮะ ทุกจุดจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วจะเห็นได้ว่า บริเวณที่เป็นจุดสุดยอดของพื้นที่ทุกจุดเนี่ยฮะ จะมีเม็ดปูนดิบนะครับ เป็นใสๆขึ้นมาเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ลักษณะอย่างเงี้ย เป็นลักษณะที่ทำเก๊ไม่ได้เลยครับนะเพราะว่าทำเก๊มันจะต้องทำครั้งหนึ่งด้วยเครื่องมือแบบหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะเกิดความสม่ำเสมอจนไม่เห็นความหลากหลายที่แท้จริงนะครับ ความ หลากหลายที่แท้จริงเนี่ยจะปรากฏในกระบวนการธรรมชาติที่ใช้เวลานะครับ และกระบวนการแตกต่างกันนะครับ เนี่ยคือความแตกต่างจะเห็นไหมฮะว่าความหลากหลายความเหี่ยวความฉ่ำความนวลทุกอย่าง ปรากฏอยู่อย่างนี้ครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับ พื้นที่จริงก็ประมาณ 2-3 มิลเท่านั้นเองครับ เวลาเราขยายดูเราจะเห็นได้ชัดครับ ถ่ายรูปชัดๆแล้วขยายดูจะเข้าใจได้ง่ายครับ อันนี้ก็ด้านหน้านะครับ องค์เดียวกันนะครับ อันนี้กลับมาเรื่องของเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ ที่เป็นเนื้อครูที่ใช้ในการดูนะฮะ จะเห็นว่าอันนี้คือน้ำมันเปลือกหอยก็เหมือนกับตังอิ้วที่เห็นตะกี้นั่นนะครับ แล้วก็นี่ก็เม็ดใสๆเหล่านี้ก็เป็นพวก เม็ด ปูนดิบนะครับ และความนวลๆที่อยู่ในร่องตัวนี้ก็คือปูนสุกอันนี้แล้วก็มีความเหี่ยว ความเหี่ยวคือความไม่สม่ำเสมอกันเนี่ยครับ แล้วก็ความพรุนจะเห็นอยู่ทั่วไปนะฮะ และบางจุดจะเห็นมากจะเห็นน้อยก็แล้วแต่นะครับ ถึงแม้จะไม่เห็นความพรุนก็ยังมีอยู่ในนั้นเองนะครับ แต่ว่าจะเห็นด้วยตาเปล่าหรือไม่นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการดูพวกนี้ก็จะทำให้ง่ายต่อการแยกแยะระหว่างเก๊กับแท้ครับ เนี่ยกรณีนี้ก็ลักษณะของค่อนข้างจะแก่ปูนสุกมากหน่อย ก็จะเห็นพวก ความฟูๆเนื้อฟูๆนะครับ แต่น้ำมันก็ยังปรากฏประปรายนะครับ แต่ปูนดิบก็ยังเห็นเม็ดใสๆเห็นไหมครับเนี่ยฮะเม็ดใสๆประปรายอยู่อย่างนี้ครับ ที่เราเรียกว่าปูนดิบนะฮะ เม็ดฮะเม็ดใสๆเนี่ยฮะขาวๆเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่คือความชัดเจนที่ว่าเราต้องเข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจเราก็ชี้มั่วไปหมดนะฮะ แล้วก็พวกปูนสุกเห็นไหมฮะเยอะแยะไปหมดเลย แล้วน้ำมันก็ขึ้นมา ประปรายอย่างเงี้ยฮะปูนดิบปูนสุกแล้วน้ำมันและความเหี่ยวเห็นไหมฮะไม่เรียบเลยแล้วความพรุนเห็นไหม เพราะฉะนั้นเปลือกหอยชิ้นหนึ่งเนี่ยดูได้ทุกอย่างเลยครับดูได้มากดูได้เป็นร้อยๆแบบนะครับ จะทำให้เราเข้าใจอะไรได้มากมายรูปนี้ผมก็เคยโชว์บ่อยๆนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีลักษณะของการงอกเม็ดใสๆของปูนดิบนะครับ เหลืองๆของน้ำมันแล้วก็นวลๆของปูนสุกอยู่ในร่องนะครับเนี่ยฮะเห็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะทำให้เกิดความเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยฮะเปลือกหอยชิ้นนี้ก็เป็นเปลือกหอยชิ้นเนื้อครูครับซึ่ง เราสามารถจะมองเห็นลักษณะของการงอกอันนี้ได้ชัดเจนฮะในการงอกนี้ชัดเจน ครับนี่ฮะเป็นเม็ดใสๆอยู่ข้างบนนะครับนี่รูปนี้ผมก็โชว์บ่อยนะฮะ หลายๆท่านคงเคยเห็นแล้วแหละ นะฮะแล้วรอบๆก็จะมีน้ำมันเห็นไหมฮะพอตามลงมาก็จะเป็นความนวลนะฮะแล้วทั้งหมดนี้ก็คือความเหี่ยวไม่เรียบเห็นไหมฮะไม่เรียบเลยบริเวณนี้ไม่เรียบเลยนะครับ แล้วก็มีความพรุนทั่วๆไปนะฮะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็แล้วแต่ ความพรุนนี่คือเกิดจากการงอกขึ้นมามันก็เลยทำให้เกิดการเสียหายสูญเสียของมวลสารไปมันก็ต้องเกิดความพรุนเป็นเรื่องปกติครับอันนั้นคือลักษณะความหมายของคำว่าความพรุนนะครับ พรุนมีทั้งพรุนใหญ่พรุนเล็กนะอย่าไปเน้นเฉพาะพรุนใหญ่อย่างเดียวครับพรุนเล็กๆก็มีเยอะแยะไปหมดครับ มีหลายสเกลครับตั้งแต่มองเห็นด้วยตาเปล่าหรือมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็คือความพรุนลักษณะนี้ก็จะปรากฏแบบเดียวกันนะครับนะฮะ อันนี้ก็ใช้ในการ ชี้นำว่า ลักษณะแค่วัดระฆัง100 ปีเนี่ยฮะ2515เนี่ยครับประมาณ30 กว่าปีเนี่ยก็มองเห็นความลักษณะนี้ชัดเจนนะครับถ้าไม่มีลักษณะนี้ก็เป็นพระเนื้อพวกเนื้อสารสังเคราะห์ต่างๆที่เป็น ฝีมือเลียนแบบนะครับแล้วก็ชุบแป้งมาอย่างมากฮะไม่มีความหลากหลายอย่างนี้ครับ นะฮะนี่ก็ตัวอย่างของด้านข้างของพระสมเด็จบางขุนพรหมที่มีบางคนทำหักไปแล้วก็เลยถือโอกาสถ่ายรูปมาก่อนที่จะไปซ่อมนะฮะ ก็จะทำให้เห็นลักษณะที่มีความชั้นต่างๆชัดเจนอันนี้ก็เป็นโชคดีไปครับ นะนี่ลักษณะของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ จะเห็นลักษณะของความหลากหลายของเนื้ออันนี้องค์นี้ผมก็ใช้สอนบ่อยนะฮะ จะเห็นลักษณะแต่ว่าเวลาวงเนี่ยเราก็จะวงใหญ่เพื่อความเข้าใจเบื้องต้นนะฮะแต่จริงๆแล้ว ลักษณะที่ปรากฏอยู่เนี่ยมันไม่ได้ปรากฏเป็นวงใหญ่ครับมันเล็กนิดเดียวครับแต่ว่าเราไม่สามารถจะวงในเล็กได้ส่วนใหญ่เราใช้วิธีชี้จุดเอานะฮะอย่างเช่นว่าจุดที่ผมวงว่าตังอิ๋วเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าทั้งหมดคือตังอิ๋วนะครับ หรือว่าที่วงว่าเป็นปูนดิบเนี่ยก็ไม่ใช่ทั้งหมดเป็นปูนดิบปูนดิบก็คือจุดใสๆบนยอดนี้เท่านั้นนะฮะ หรือว่าที่วงว่าเป็นปูนสุกเนี่ยก็ไม่ได้หมายว่าทั้งหมดเป็นปูนสุกนะครับลองซูมเข้าไปเราก็จะเห็นทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมนะครับนะฮะเห็นไหมฮะ บริเวณนี้ก็จะมีทั้งปูนดิบปูนสุกแล้วก็น้ำมันแทรกอยู่ในนี้ครับแต่ว่าส่วนใหญ่เด่นๆของพื้นที่นี้ก็คือปูนสุกนะครับนี่ความหมายเนี่ยฮะเวลาวงบางท่านอาจจะไม่เข้าใจอย่างก็งงว่าทั้งหมดเป็นอย่างนั้นเนี่ยฮะอย่างเช่น1 2 3ที่ผมวงไว้อย่างนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดไปทั้งหมดนะครับ นี่ครับลักษณะ ที่ผมเรียกคนมองไม่ออกนะเป็นโรคตาถั่วอะไรเงี้ยนะครับ ก็หมายความว่าก็คือไม่เข้าใจหลักการตัวนี้แล้วทำให้มอง พวกพระพวกพลาสติกแต่งผิวมาเป็นพระแท้อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งเป็นตัวปัญหาใหญ่ของระบบทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะที่สามารถจะเรียนรู้ได้นะฮะ ไปเรื่อยๆครับเมื่อเราจะเห็นเมื่อเราส่องดูเนี่ยฮะ ในพระทุกองค์เนี่ยจะมีความเหี่ยวอย่างนี้นะครับ ความเหี่ยวของสันนะฮะจากการปูนดิบและความเหี่ยวของที่ลุ่ม เนื่องจากการงอกปูนสุกแล้วก็มีน้ำมันล้อมรอบนะอันนี้ลักษณะเขาหลัก3คือเหี่ยวฉ่ำนวลนะครับ เป็นตัวเสริมที่ทำให้เราเข้าใจหลักการของเม็ด ลักษณะการของหลัก3+2ครับและเหี่ยวฉ่ำนวลอย่างสอดคล้องกันนะครับ อันนี้ลักษณะการงอกของบางขุนพรหมนะครับ ก็จะงอกแบบนี้ครับ ที่จุดยอดการงอกเนี่ยนะครับ จะมีความใหม่ความสดกว่าที่ฐานเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะพวกเกณฑ์ทำยากครับ ใครจะมานั่งทำได้ทีละเม็ดทีละเม็ดแบบนี้ก็ใช้เวลายาวนาน ส่วนใหญ่ช่างเขาไม่ทำกันหรอกครับ นะครับ นี่คือหลักการที่ใช้ในการดู พระเนื้อผงทั้งหมดเลยครับ ลองหาเปลือกหอยมาดูนะครับ แล้วก็ลองส่องดู ถ้าสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ